สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาเลา มาสวนยางเบิ่งลม ฝนตกแฮงหลาย คอกไก่พังหมดอะโลด โอ้ย แต่แม่นคอกไก่ จักว่าสายยางอันใดเป็นอันใด ถอดออกไปบุขาดหมดละมั้ง สังกะสีมันหนักหลาย พังหมด มื้อใดนั่นก็จั่งมาเฮ็ดใหม่ เหลืออยู่คอกเดียวบัดนี้ อยู่ในสวนยาง คอกไก่ คอกบักใหญ่ พังหมดเอาโลด เห็ดก็บ่ออก ฝนตกดีอยู่ เห็ดหั้นบ่ค่อยออก อันท่อนะ ไอ้หม่องเลี้ยงปลาก็น้ำเต็มเลย เป่งน้ำออกจักหน่อยเกินสิ น้ำหลายคักหลายแน่ มาสับหน่อไม้ โอเค มาหาสับหน่อไม้ โอ้ย ฝนตกแฮงคักแฮงแน่ซุมื้ออะโลด หน่อไม้ก็หลายหลาย สับหน่อไม้ไปเผาไว้ แค่นี้ก่อนเด้อจ้าเด้อ ยุงก็หลาย